สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับ พบกับพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวของดองกันสักหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมต่อไว้ค่อนข้างจะใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ที่ซื้อมาก็ น่าจะร่วม สองสาม เดือนแล้วมั้งนะครับที่ต่อเสร็จแล้วก็อยู่ในคิวที่จะต้องมา รีวิวให้เพื่อนชมละกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ Master Grade หนึ่งต่อร้อยนะครับ Strike freedom gundam นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับของบันไดนะครับผมสำหรับงานนี้ก็เป็นงานค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะ น่าจะออกมาตั้งแต่ปีประมาณปี สองพันห้า ได้นะครับผมสำหรับเจ้า Strike Freedom ตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นตัวที่หลายๆคนค่อนข้างชื่นชอบนะด้วยความที่มันเท่มันเพรียวนะครับแล้วก็เป็นหุ่นพระเอกด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับของที่ได้มาในกล่องนี้กันนะครับอ่ะเรามาดูทีละส่วนกันเลยนะครับว่าได้อะไรกันมั่งนะครับหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์พัดแสงครับเอฟเฟกต์พัดแสงเนี่ยเอาไว้ใช้เล่นกับตัวดาบนะครับปืนนะครับไรเฟิลเนี่ยมาให้สองกระบอกนะอันนี้ นะครับ นี่มีอยู่สองกระบอกนะครับเอฟเฟกต์โล่นะครับเอฟเฟกต์โล่แสงเนี่ยไว้ติดตรงแขนนะตรงแขนของตัวโมเดลได้นะครับ minifigure สองตัวนะครับตัวลาคัสนะครับ ผมไม่ค่อยรู้ชื่อตัวละครเท่าไหร่นะนะครับลาคัสกับ คิระหรือเปล่าคิระยามาโตะนะครับ พอดีผมสะสมแต่ gunpla นะผมไม่ค่อยได้ดูอนิเมะนะครับก็เลยไม่รู้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วน backpack นะครับ backpack ที่เป็นปีกด้านหลังของ Freedom Gundam นะครับ Strike Freedom Gundam นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็น Action Base นะครับที่เป็นลักษณะรูปร่างของปีกของ Strike Freedom นะครับที่เป็นลักษณะเฉพาะเลยนะครับ Action Base ตัวนี้นะครับ และก็เจ้าตัว Strike Freedom นั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูทีละส่วนกันเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นมาดูดีไซน์ของตัวหุ่นกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวหุ่นของเจ้า Strike Freedom นะครับผมค่อนข้างชอบดีไซน์ของมันมากเลยนะก็ด้วยรูปลักษณ์ที่มันผอมเพรียวนะครับแล้วก็มันหุ่นพระเอกอ่ะหุ่นทรงพระเอกนะครับจุดเด่นของเจ้าหุ่น Strike Freedom ตัวนี้ก็คือโครงในนะครับที่เป็นสีทองนะแต่ว่าสีทองที่บันไดให้มาก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับสีทองมันจะเป็นสีทองแบบว่า สีทองเทียนอ่ะสีทองตุ่นๆนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับถ้าสายทำสีก็ควรจะเอาไปทำสีนะนะแต่ผมมันต่อดิบนะครับผมในด้านของการประกอบนะครับตัวนี้ประกอบง่ายๆเลยนะครับตามมาตรฐานของบันไดเลยนะแต่ว่าขึ้นชื่อว่าโมเก่านะครับมันจะ ขึ้นชื่อเรื่องการแบบงอกแงกงอกแงกหลวมของข้อต่อต่างๆนะครับแต่ตัวนี้นะครับเขย่าได้เลยนะนะครับไม่มีไม่มีอาการงอกแงกให้เห็นนะครับผมถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับข้อต่อนะครับจุดขยับต่างๆนะครับนี่ แต่ว่า detail นะครับของหุ่นเนี่ยก็จะ detail จะยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะเป็นงานรุ่นเก่านะมันก็ออกจะดูแบบ คลาสสิกคลาสสิกหน่อยนึงนะครับผมแต่ว่าถ้า เทียบกับเจ้า Freedom นะครับตัว Freedom สองจุดศูนย์ ที่ออกมาใหม่นะตัวนั้นมันจะ detail จะค่อนข้างเยอะกว่านี้ แต่แต่เท่านี้ผมว่ามันก็สวยแล้วนะตัวนี้นะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมันไม่มี decal น้ำให้มานะครับของ Bandai นะฮะก็จะมีแค่ decal ขูดแล้วก็ decal ลอกแปะนะครับที่มีมาให้ ส่วนที่เห็นลวดลายตรงนี้ก็คือผมสั่งตัว decal น้ำมาเพิ่มนะในด้านจุดขยับนะครับถือว่าแข็งแรงดีนะครับแน่นหนามากๆนะเนี่ยคือแบบแน่นปึกอะแต่มีปัญหานิดนึงสำหรับตรงส่วนขานะครับ ขาเนี่ยมันก็ไม่ได้หลวมนะ ถ้าเป็นแค่หุ่นที่เพียวๆอย่างนี้นะครับมันก็ไม่ได้หลวมแต่ว่าถ้าเราติด backpack เข้าไปนะครับ ด้วยน้ำหนักของ backpack ที่มันใหญ่ขนาดนี้มันทำให้แบบ ถ้าจัด balance ของหุ่นไม่ดีมันก็จะแอ่นล้มไปได้นะครับโดยรวมนะครับผมว่าโอเคตัวนี้นะครับถ้าใคร ชื่นชอบหุ่นพระเอกที่แบบว่ามีปีกอลังการใหญ่ๆตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็แอบลุ้นอยู่นะว่ารอเขาจะ มี reproduct มาหรือเปล่าที่เป็นแบบว่าเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ อะไรประมาณนี้นะครับน่าจะ น่าน่าจะดีนะครับน่าจะสวยงามกว่านี้นะครับ อ่ะสำหรับตัวหุ่นก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับจุดขยับนี่ถือว่าโอเคนะสีสันสวยงามนะครับถ้าไม่นับไอ้ทองเทียนเนี่ยนะ ในส่วน Action Base นะครับที่มีมาให้ผมถือว่าคุ้มนะตัวนี้นะครับเป็น Action Base รูปแบบที่เป็นเฉพาะตัวนะครับของ Strike Freedom นะครับ ลักษณะฐานนะครับก็จะเป็นแบบว่าเป็นปีกแบบนี้นะเป็นปีกของ Strike Freedom ที่มันกางออกนะครับ ก็มีลักษณะที่แบบสูงเหมือนกันนะตัว stand ที่ค้ำยันหุ่นมันจะสูงนะครับนะไอตัวฐานเนี่ยน่าจะไปทำสีนะเอาไปทำสีที่เป็นปีกสีมันปีกของ Strike Freedom นี่ถ้าจะสวยนะครับตัวนี้เวลาเรายึดกับตัวหุ่นนะครับด้านล่างมันก็จะมีรูช่องสำหรับที่จะเสียบ Action Base เข้าไปตรงนี้นะนะครับก็เสียบเข้าไปเลยนะครับในส่วนของเอฟเฟกต์พัดแสงนะครับที่มีมาให้ก็คือจะไปใช้เล่นกับตัวดาบที่อยู่กับตัวหุ่นนะครับที่ตัวหุ่นนะครับก็จะมีดาบนะครับฝักดาบที่มันติดอยู่ตรงข้างเอวนี้นะเราก็สามารถถอดตัวฝักดาบออกมาได้นะครับถอดฝักดาบออกมาได้แล้วก็มาเชื่อมต่อกับตัวเอฟเฟกต์พัดแสงนะครับก็จะได้เป็น beam saber แบบนี้นะครับในส่วนของตัวปืนนะครับตัวปืนนี้ก็จะสามารถ นี่มันจะเก็บด้ามจับไว้ตรงนี้นะสามารถดึงออกมาได้นะครับที่เป็นด้ามจับนะครับ อ่ะดึงออกมาแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ให้หุ่นถือได้นะครับ ด้านข้างนะก็จะมีเดือยแบบนี้นะครับอันนี้เอาไว้เสียบกับข้างเอวของตัวหุ่นนะครับ นี่เวลาเราจะเก็บ ปืนที่ด้านข้างเอวนะครับก็ กดตัวด้ามปืนเข้าไปแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็จะมาติดที่ข้างเอวตรงนี้นะครับก่อนที่จะติดนะครับเราต้องพับตัวนี้ไปก่อนนะนะพับตัวนี้ไปด้านหลังก่อนนะครับปืนที่มีมาให้ก็สองกระบอกอ่ะเดี๋ยวลองไปติดใส่ที่ข้างเอวดูนะครับ ก่อนที่เราจะติดตัวปืนเข้าที่ข้างเอวนะครับเราต้อง ถอดนะครับตัวกระโปรงหลังตัวนี้ออกก่อนนะถอดออกไปก่อนปึ๊บนะครับ จากนั้นนะครับเราจะบิดตัวปืนที่อยู่ข้างเอวเนี่ยไปด้านหลังนะครับ เพื่อไปเป็นกระโปรงหลังแทนนะครับ แบบนี้นะ เมื่อบิดไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ไปจัดตำแหน่งของไอ้ตัวฝักดาบหน่อยนึงให้มันตั้งตรงแบบนี้นะ มันก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นกระโปรง ด้านหลังนะ จะกลายเป็นกระโปรงด้านหลังแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาปืนนะครับที่มีเดือยแบบนี้มาติดที่ข้างเอวแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้ที่มันเป็นเดือยนะ ติดเข้าไปเลยนะครับอ่ะเมื่อติดตัวปืนเข้าไปข้างเอวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ติดไว้แบบนี้ก็จะดูเท่กว่านะผมว่านะครับ ในส่วนเอฟเฟกต์พัดแสงนะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็น โล่นะครับชิวแสงเนี่ยสามารถไปติดกับด้านข้างนะครับ แขนด้านข้างของตัวหุ่นได้นะครับ วิธีการเล่นนะครับก็คือ เราเอาตัวนี้ออกมานะครับ ที่เป็นโล่ท่านข้างแขนเนี่ยออกมานะครับจากนั้นนะครับ ตัวนี้มันจะ ตรงสีแดงเนี่ยมันจะเปิดได้นะเนี่ยมันจะแบบดันออกมาได้อย่างนี้นะครับ เป็นกิมมิคพิเศษมัน นะครับ ทีนี้ เราก็เอาเอฟเฟกต์พัดแสงนี้ใส่เข้าไปนะครับ อ่าเมื่อใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาไปติดที่ตัว Strike Freedom ของเราได้เลยนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็เสมือนแบบว่าได้โล่แสงมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือตัว backpack นะครับ backpack ตัวนี้ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะอยู่นะ ซึ่งตัวนี้มันสามารถกางได้ทุกปีกเลยนะเนี่ยกางออกได้ทุกปีกเลย มันมี ลูกเล่นที่มันซ่อนอยู่เหมือนกันนะ ที่เป็นแบบ เนี่ยมันกางโชว์ส่วนที่เป็น สีทองได้นะครับ ผมไม่อยากดึงเลยอ่ะ <laughs> ตรงนี้นะครับ ตรงส่วนที่จะไปเสียบกับด้านหลังของตัวหุ่นนะตรงนี้นะ ถ้าจะเสียบปีก backpack เนี่ยผมว่าเอาโล่ออกก่อนดีกว่านะ อ่ะหลังจากที่เราติด backpack เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เอามาไว้ที่ฐาน Action Base นะ นะครับ เพราะว่าถ้าเวลาติด backpack เข้าไปเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็จะยืนก็อาจจะแอ่นได้ เพราะว่าข้อขาเนี่ย ถึงจะแข็งแรงนะครับ แต่ว่ามันรับน้ำหนักของ backpack เนี่ยได้ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะ สักพักนึงถ้าเราจัด balance ไม่ดีเนี่ยมันก็คือมันล้มนะครับ นี่ อ่ะสรุปให้ฟังนิดนึงนะครับ ก็คือเจ้า Freedom Strike Freedom ตัวนี้นะครับ ควรค่าอย่างยิ่งที่จะต้องมาสะสมนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ผมชอบนะดีไซน์นะครับ รูปลักษณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ detail ต่างๆ ที่มีมาให้ถึงจะเป็นโมเก่านะ แต่ผมค่อนข้างชอบนะครับตัวนี้นะครับ ด้วยจุดขยับต่างๆนะครับแน่นหนาดีนะครับ แล้วก็ backpack แข็งแรงนะครับเขย่านี่แทบจะไม่ขยับเลยนะจุดขยับต่างๆนะครับ ถือว่าแน่นใช้ได้นะครับ ได้มาตรฐานของ Bandai นะครับ ไม่เสียแรงนะครับที่เป็นโมเก่าแต่ว่ามันไม่มีส่วนที่มันหลุดหลวมนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่า เวลาตั้งตั้งโชว์เนี่ยก็เอาใส่ Action Base ดีกว่านะ แต่ว่า Action Base มันมีความสูงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าตู้เราสูงไม่พอเนี่ยน่าจะ น่าจะลำบากเหมือนกันนะนะครับผม ราคาที่ผมได้มานะครับ ตัวนี้ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ตอนนั้นก็คือได้จากพี่ในกลุ่มนะครับ ที่เขาปล่อยมาให้ถูกๆนะครับ ราคาที่เห็นอยู่ล่าสุดนะณณช่วงเวลานี้นะครับ ประมาณช่วงช่วงนี้ก็คือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณนี้นะนะครับ ถ้าใครสนใจเจ้า Strike Freedom ตัวนี้นะครับ Master Grade นะครับ ก็ลองไปสืบหากันดูนะครับ ตามแอปต่างๆ ร้านค้าที่คุณซื้อนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ